เอ่อบ่อลึกนะคะมิดหัว บ่อนี้มิดหัวเลยนะเนี่ย จริงๆน้ำมันใสกว่านี้นะอันนี้เขา เราเอาเราถมดินถมอะไรไงน้ำมันพัดดินเข้าไปใส่ มันก็เลย พัดดินเข้าไปใส่มันก็เลย ขอบคุณค่ะมันก็เลยดูสีแดง สีแดง นี่อยู่ตรงนี้ อยู่ถึงตรงนี้ ตรงไหนวะ มันจะมีหลักเขตอยู่อะ นู่น นู่นนู่นหลักเขต หลักเขตเห็นไหมทุกคนนู่นหลักเขตดู นู่นหลักเขตนี่หลักเขต หลักเขตอยู่ตรงนี้หลักเขตอยู่ตรงนี้ แค่ที่ตรงนี้ก็อีกเยอะเลยเนี่ยแค่ที่ตรงเนี้ย ใช่เดี๋ยวจะเอาม้ามาเลี้ยงนี่เดี๋ยวจะเอาม้ามาเลี้ยงนี่ค่ะ ให้มันอยู่ตรงนี้มันสบายสบาย ให้มันมาอยู่ตรงนี้ ให้มันมาอยู่ตรงนี้มันจะไม่วุ่นวายกับใคร เพราะว่ามันตรงนู้นมันอยู่ไม่ได้แล้วค่ะเพราะว่าเขาปลูกทุเรียนแล้ว เขาปลูกทุเรียนแล้วเดี๋ยวเขาต้องฉีดยาพ่นยา แล้วตรงนู้นมันก็เริ่มวุ่นวายแล้ว มันเริ่มวุ่นวายมันแออัดเราก็ต้องขยายออกมา เราต้องย้าย เราต้องย้ายถิ่นฐานมาอยู่ตรงนี้ค่ะ ใช่ตอนแรกเขาไม่เขาไม่ได้ขายค่ะตอนแรกเขาไม่ได้ขายเขาปลูกสวนทุเรียน เขาทำสวนทุเรียนค่ะตรงนี้ คุณโอ้ถ้าคุณเห็นวันแรกนะที่ดิฉันเอาแมคโครลงนะคุณจะแบบ มันเป็นที่ทั้งต่ำแล้วก็ ทั้งต่ำแล้วก็น้ำขังแล้วก็ดินไม่ดี เพราะว่าเขาไม่ได้ถมก่อนไง ที่ตรงเนี้ยมันจะเป็นน้ำมันจะเป็นน้ำแบบนี้น้ำก่อย มันเป็นน้ำก่อยค่ะที่แถวเนี้ยมันไม่ใช่น้ำดี มันต้องถม เนี่ยถ้าเขาถมแบบเนี้ยจะสวยเลยถ้าเขาถมแล้วปลูกทุเรียนนะงาม ตรงเนี้ยงามเลยเอาน้ำเนี้ยใช้ได้น้ำนี้ใช้ได้ นี่ นี่น้ำนี่เนี่ยไหลลงไปนี่ ใช่เขาขายให้ แต่ว่าข้อเสียคือมันไม่ได้อยู่ในแผนที่เราเตรียมเงินไว้ไง เรามัน มันไม่ได้อยู่ในแผนที่เราเตรียมเงินไว้ไงมันก็เลย ตอนนี้มันก็เลยทำให้ดิฉันแบบ เออ งบดุลขาดเขาเรียกอะไรนะ ขาด ขาดความสมดุลทางการเงินนิดนึง ขาดดุลขาดดุล ขาดดุลนิด หนึ่งค่ะเพราะว่าไม่ได้คิดจะซื้อไงอยู่ดีๆเขาซื้อให้ปึ้งอย่างเงี้ย เอาสามล้านห้า ขาดสภาพคล่องเออ เอาสามล้านห้าถมอีกล้านห้า ห้าล้าน แทนที่เงินห้าล้านน่ะที่ฉันคิดว่าดิฉันจะทำคาเฟ่กับโรงงานเสร็จเลย ก็เลยน่าจะไม่เสร็จละต้องเลือกเอาอันใดอันหนึ่งแล้วตอนนี้ ว่าจะทำคาเฟ่ ก่อนหรือจะทำโรงงานก่อน แต่ใจตอนนี้อยากทำคาเฟ่อยากทำให้มันเสร็จก่อนเพราะว่าโรงงานยังไงก็ยังทำตรงพอที่จะทำตรงนู้นได้ ทำคาเฟ่ซะ เปิดอยากอยากทำหน้าร้านเฉยๆให้คนมาซื้อนู่นซื้อนี่ นี่ต้นนี้ดิฉันเอาไว้เห็นปะสวยปะ เนี่ยดิฉันเอาไว้เห็นไหม นี่นี่นี่ นี่นี่นี่ เนี่ยเห็นป่ะ ดิฉันเอาไว้ ทีแรกว่าจะโค่นพ่อเขาจะโค่นดิฉันบอกอย่าโค่น ต้นหมากเม่ากว่ามันจะโตขนาดนี้ฟอร์มดีขนาดนี้ สวยมาก สวย กว่าจะมันจะโตขนาดนี้ ไปโค่นมันทำไมเสียดาย แล้วก็เนี่ยก็เลยได้เป็นที่หลบล่มไปเลย หลบล่มคนขับรถรถเกตดิน สวัสดีค่ะขอบคุณพี่เกลือหวานนะคะ ขอบคุณพี่เกลือหวานค่ะ เปิดตลาดและคาเฟ่โอ้นนมาแล้ว มาแล้วอ้าวยายกับหลานมาแล้ว อ้าวไอ้ม้าไอ้ม้ามึงซ้อนแต่มึงต้องขับมึงต้องให้ยายแอดนั่งแล้วมึงขับเต้ม้า นนนทุกคนดู ไปไป ไปเข้าบ้าน เข้าบ้าน ไปเลย เข้าบ้าน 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 <laughs> ใจเขามีแต่ใจดีสู้เสืออันนี้ใจดีสู้หมา ใจดีสู้หมาเฮ้ยจะเห่าทำไมล่ะ มึงยังไม่คุ้นอีกเหรอกูอยู่นี่ทุกวัน ฝนตกถนนแบบสะอาดเลย ไปไป ชีวิตคงมีความสุขน่าดู ใช่ทีนี้ถนนถนนมันยังขยายได้นะเส้นนี้แต่เขาจะให้ที่หรือเปล่า อยู่แต่เขาจะให้หรือเปล่าแค่ นั้นแหละ ดิฉันดิฉันให้นะขยายไปเลย ขยายไหลทางไปอีก ต่อไปถนนเส้นนี้คนจะมาเยอะ ต่อไปถนนเส้นนี้คนจะมาเยอะเพราะว่า มันเป็นบ้านดิฉันไง คนจะมาเที่ยวเพราะว่ามันเป็นบ้านดิฉัน ฮะ ยังไม่ตกหรอก อะไร
บอกให้ขี่ไปให้ป้าถ่ายอ่ะ
เอาขี่มาสิ ขี่ได้ก็ขี่มา มีคนบอกราชวัง เฮ้อ เออ เออมันขี่ยากอะไรล่ะเดี๋ยวนี้ง่ายจะตาย ไม่ได้ยากเลยไม่ได้ขี่ยากขี่เย็นอะไร ไม่ยากไม่เย็นหรอก เออ เออ เออขี่ง่ายไม่ได้ขี่ยากเย็นหรอก บ้านน่าอยู่ขอบคุณค่ะ
พี่กินไม้แบตอยู่ไหนอ่ะ อยู่นี่อยู่นี่ นี่แบตก่อน ก็มีแค่สองคนอ่ะสามคนอีก
เดี๋ยวแยกชายหาดทรายอยู่ไหนรอก่อนไหม
มาเร็วเร็ว
ถ้าไม่ใส่รองเท้าอ่ะ
ไม่ได้เอามา
ไม่ไม่เอามา
แม่ใส่ ใส่เจ็บเท้า นี่
วิธีบล็อกเพจเราจากชาวกัมพูชาในช่วงสงครามนะครับ ไปที่การตั้งค่านะครับ เลือกการตั้งค่านะครับ จากนั้นมาที่ผู้ติดตามเนื้อหาสาธารณะนะครับ แล้วก็ไปที่การจำกัดประเทศนะครับ จากนั้นพิมพ์ค้น
โอ้ยมืดจังฟ้ามืดเลย ขออย่าตกเหอะตกทุกวัน ตกทุกวัน มันชอบตกช่วงกลางคืนด้วยนะทุกคน มันชอบตกช่วงกลางคืน ตกกลางคืนกลางวันไม่ตก ดอกปทุมมาของดิฉันนี่ ออกดอกฉ่ำมากตั้งแต่ซื้อมาเนี่ยดอกยัง ดอกยังไม่หมดเลยนะอันนู้นต้นอันนู้นดอกนู้น เหี่ยวดอกนี้ขึ้นดอกนู้นเหี่ยวดอกนี้ขึ้น ดอกปทุมมาค่ะทุกคน สวยสวยพอๆกับดอกกระเจียวเลย ปทุมมา ดอกปทุมมาค่ะสวยงามมาก เนี่ยตั้งแต่ซื้อมานะยังไม่หยุดออกดอกเลยสวยมาก ให้ปลาอาหารปลาแล้ว มันจะคล้ายๆดอกกระเจียวค่ะแต่ก้านมันจะใหญ่กว่านิดนึง ก้านมันจะใหญ่กว่า ชื่อดอกเพราะดอกปทุมมาค่ะใช่ไหมทุกคนใช่ไหมดิฉันพูดถูกไหม ดอกปทุมมาใช่ไหม เออมันเหมือนดอกกระเจียวตอนที่ดิฉันซื้ออ่ะดิฉันก็นึกว่าดอกกระเจียวคนขายหลอก หรือหรือคนขายไม่รู้ก็ไม่รู้นะเขาบอกว่าเป็นดอกกระเจียวดิฉันก็เลยซื้อมา ก็ตอนซื้อมาคนขายมันบอกว่าดอกกระเจียว ดอกกระเจียวคุณแพรรี่ดอกกระเจียวค่ะอ้าว โอเคดอกกระเจียวก็ซื้อเพราะอยากได้ดอกกระเจียว ที่ไหนได้ โดนคนขายต้ม โดนคนขายต้มค่ะไม่ใช่ดอกกระเจียวซะหน่อย เป็นดอกปทุมมา บ้านยังไม่เสร็จค่ะทุกคน เพิ่งได้ครึ่งหนึ่งตอนเนี้ย เพิ่งได้ครึ่งเดียวห้าสิบเปอร์เซ็นต์ผ่านไปห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ดิฉันจ่ายค่าบ้านไปห้างวดละ หมดค่าจ่ายค่าบ้านไปห้างวดละ ขอดูหน่อย ไม่ได้ยินค่ะโอเคเดี๋ยวพาไปดู ดอกปทุมอยากดูดอกปทุมมาเหรอ ไปเดี๋ยวพาไปดู มีเสียงนกเสียงอะไรธรรมชาติมาก หน้างานเขาทำสะอาดดีเขาทำสะอาดสิคะเพราะว่าเขารู้ว่าเป็นบ้านดิฉัน ดิฉันไลฟ์ไลฟ์วีนฉ่ำทุกวัน ดูบ้านเถอะค่ะ เดี๋ยวพาขึ้นไปดูข้างบนเผื่อใครที่ยังเพิ่งเข้ามา นี่ดอกปทุมมา นี่ออกดอกฉ่ำเลย สวยด้วยดอกสวยค่ะ ทุกคนไปซื้อมาปลูกได้นะ เป็นพืชตระกูลเดียวกับกระเจียวเลยดอกสวย เดี๋ยวดิฉันแบบดิฉันมาอยู่ฉันจะมา มาปลูกเพิ่มอีก ให้มันสวยเต็มหน้าบ้านเลยถ่ายรูปสวยๆปทุมมา ต้นไม้สวย อ่ะเดี๋ยวพาขึ้นไปดูข้างบนนะคะใครที่เพิ่งมา อยากไปดูไหมดิฉันไม่ต้องขึ้นบันไดนี้แล้วนะทุกคนเพราะว่าบันไดบ้านดิฉัน บันไดบ้านดิฉันได้ ได้แกะแกะแบบออกแล้ว เขาแกะแบบออกแล้ว เหลือแต่ ขั้นตอนของการเก็บงานแล้วก็การทำราวทำอะไร นี่เขาเพิ่งแกะแบบปูนออกขึ้นทางนี้ได้แล้ว ไม่ต้องไปขึ้นตรงบันไดลิงแล้ว จำไม่ได้ค่ะซื้อมานานแล้วอะ จำไม่ได้ค่ะเนี่ย ซื้อมานานแล้วค่ะจำไม่ได้ จำไม่ได้ซื้อมานานแล้ว อันนี้กำลังจะขึ้นมา เอ่อ ชั้นสองนะคะเขตชั้นสอง กำลังจะขึ้นมาชั้นสองค่ะ ชั้นสองนี่ก็จะตรงนี้จะเอาไว้วิวนะคะ ตรงนี้จะเอาไว้ดูวิวได้ วิวสวย วิวสวยค่ะ นี่ก็กำลัง ช่างก็กำลังระดม ระดมพลในการ ก่อ ก่ออิฐ นะคะ ก็ต้องรอนิดนึง สี่ร้อยห้าสิบตารางค่ะ สี่ร้อยห้าสิบค่ะพื้นที่ใช้สอย สี่ร้อยห้าสิบ เฮ้ยมึงเปิดไฟรถไว้ไหมกีดใบแบตไม่หมดเหรอ?